ชุมของแต่ละหน่วยงานนะครับและในช่วงที่เรานำเสนอไปนะครับท่านมีประเด็นคำถามอะไร นะครับ ผมกลัวอย่างเดียวคือระยะเวลามันไม่พอนะครับขออนุญาตให้ท่านส่งเข้ามาในที่กลุ่มไลน์หรือฝากพัสดุนะครับส่งเข้ามาที่กลุ่มไลน์ นะครับตามช่องทางที่เราแจ้งไปที่พัสดุสำนักพัสดุโครงการนะครับถ้าท่านมีประเด็นคำถามท่านก็รวบรวมส่งเข้ามาแล้วเราก็จะประมวลคำตอบให้ท่าน ประเด็นไหนที่เราสามารถตอบในที่ประชุมตรงนี้ได้เราก็จะตอบให้ท่าน นะครับแต่ถ้าประเด็นไหนที่มันจะต้องไปหารือกับหน่วยงานข้างนอกนะครับหรือไปหารือกับผู้เกี่ยวข้องนะครับหรือไปหารือกับสำนักกองต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับประเด็นคำถามพวกนี้เราจะขอเก็บไปแล้วก็ไปคุยหาข้อยุติแล้วก็จะมาพูดคุยท่านฟังอีกครั้งถามช่องตามช่องทางที่ที่ เราจะคุยกันในโอกาสต่อไปว่าเราจะมีช่องทางไหนอย่างยกอย่างเช่นทำเป็นหนังสือเวียนดีไหมนะครับหรือมีการจัดจัดประชุมในลักษณะแบบนี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ขอฝาก ทุกสำนักกองทุกโครงการนะครับตอนนี้ท่านก็ต้องให้เจ้าที่ผู้เกี่ยวข้องนะครับมาร่วมรับฟังไปพร้อมกันนะโอเคครับในช่วงนี้ผมคิดว่าทุกท่านน่าจะพร้อมแล้วนะครับสำรวจมาหรือยังครับ สำรวจมาหรือยัง ยังไม่มาเนาะ นะบอกว่าไม่มีเจ้าหน้าที่นะครับแต่ตอนนี้นะครับไม่ส่งเจ้าหน้าที่มาก็ไม่ไม่รู้ทำไงเนาะ นะครับก็ว่ากันไปไปตามเคสไปไปเคสกันแล้วศูนย์สารสนเทศมายังครับ
นี่พี่มันต้อง
ถ้าศูนย์สารสนเทศฟังผ่าน video conference ผมขอเสียงหน่อยครับ
มันตลอดแล้วนะพี่มันมาแล้ว
ศูนย์ครับ
ขังมาสี่ห้ารอบสี่ห้ารอบอ่ะ
อ่ะสำนักเครื่องจักรกลครับ
ฟังอยู่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ ตอนนี้ก็ขาดอยู่สองสำนักไม่เป็นไรนะครับเราก็จะพยายาม ตามไปเรื่อยๆจนกว่าจะมาครับ นะเรามีหน้าที่ตามเพื่อที่เราจะต้องมานั่งรับฟังไปพร้อมๆกัน
เป็น
นะครับโอเคนะครับในลำดับต่อไปนะครับก็ถือว่าวันนี้นะครับเราจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราเชิญท่านนะครับท่านรองอธิบดีฝ่ายบริหารนะครับมาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้แต่เนื่องจากท่านติดภารกิจนะครับท่านก็มอบหมายให้ท่านกับผู้อำนวยการกองพัสดุนะครับทำหน้าที่เป็นประธาน
นี่ก็เปิดร้อง ตาย
นะครับซึ่งในการจัดประชุมในครั้งนี้นะครับเป้าหมายหลักๆของเราเนี่ยนะครับเราต้องการที่จะซักซ้อมความเข้าใจในเรื่องการจัดซื้อจ้างและการบริหารพัสดุนะครับสำหรับงบประมาณปีหกสี่ นะครับซึ่งตอนนี้นะครับพรบวิธีการเอ่อพรบงบประมาณนะครับก็มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยแล้วแสดงว่าเราก็สามารถใช้งบประมาณได้นะครับได้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นในกระบวนการต่อไปคือกระบวนการนำเงินออกมาใช้ก็คือเรื่องการจัดซื้อจ้างนะครับในส่วนของกองพัสดุเองเราตระหนักถึงเรื่องของการใช้งบประมาณนะครับโดยเฉพาะอะไรที่ต้องผ่านกระบวนการจัดซื้อจ้าง ก่อนที่เราจะลงสนามแข่งนะครับเราก็อยากมีการซักซ้อมว่า ตั้งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับมีอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้างนะครับเราต้องมีการซักซ้อมเพื่อทำความเข้าใจนะครับเพื่อไม่ให้ท่านนะครับเกิดข้อผิดพลาดนะครับไม่เกิดปัญหาเกิดขึ้น นะครับมีเอกสารอะไรบ้างที่กองพัสดุเรามีการจัดเตรียมไว้ นะครับหรือ ปัญหาที่พบในอดีตที่ผ่านมาในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยกองพัสดุมีแนวทางแก้ไขอย่างไรนะครับในส่วนนี้ส่วนพัฒนาระบบพัสดุนะครับก็ได้มีการจัดประชุมในครั้งนี้นะครับโดยใช้ระยะเวลาหนึ่งวันเต็มนะครับผ่านช่องทาง video conference โดยมีสำนักกองส่วนกลางนะครับเข้าร่วมประชุมในห้องประชุมนี้นะครับส่วนสำนักงานนะครับหรือหน่วยงานที่อยู่ในส่วนภูมิภาคก็รับฟังผ่าน video conference นะครับ ในลำดับต่อไปนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านผู้บริการกองพัสดุนะครับทำหน้าที่แทนนะครับเป็นผู้ต่อจากท่านรองอธิบดีที่มอบหมายท่านผู้อำนวยการกองนะครับเป็นประธานในพิธีเปิดในครั้งนี้นะครับกล่าวเปิดประชุมแล้วก็นะครับให้นโยบายหรือแนวทางเรื่องการจัดซื้อจ้างและการบริหารพัสดุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในลำดับต่อไปครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีครับทุกท่านฮะทั้งผู้เข้าร่วมประชุมที่อยู่ใน ห้องนี้แล้วก็ที่อยู่ในภูมิภาคทุกสำนักกองนะครับ วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากท่าน รองอธิบดีฝ่ายบริหารนะครับท่านติดภารกิจที่ต่างจังหวัดก็ได้มอบหมายให้ผมมาเป็นประธาน เปิด การประชุมในวันนี้ การประชุมวันนี้นะครับ เราก็มี เนื้อหาที่จะต้องมาพูดคุยกัน ในเรื่องของแผนปฏิบัติการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กองพัสดุ เป็นกองหนึ่งที่จะต้องประสานกับพวกท่าน ในเรื่องการปฏิบัติที่เป็นแม่แบบ ที่เป็นต้นแบบ ในหลายๆเรื่องนะครับ ซึ่งก็จะมีกองแผนงานเป็นต้น เอ่อเป็นต้นทางของงบประมาณนะครับผ่านมาที่กองพัสดุไปที่สำนักงานชลประทานต่างๆสำนักกองต่างๆนะครับ ผมอยากจะเปิดประชุมแบบนี้นะครับว่า ถ้าท่านตกเทรนตก ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้าง นะที่ทางกองพัสดุได้พยายามที่จะมอบให้ท่านนะครับ ท่านอาจจะเจอเกิดปัญหาเหมือนกับบุคลากรที่เราต้อง เสียดาย แล้วก็เสียใจกับหลายๆท่านได้ข่าวว่าเกือบสามสิบท่าน นะครับ ที่ต้องออกจากราชการโดยการปลดออกไล่ออกอะไรแล้วแต่นะครับ อันนี้ขู่ก่อนเบื้องต้น นะครับ ก็เลยจำเป็นที่พวกเรานะครับ พยายามที่จะเป็นครูที่โหดไว้ก่อนนะครับต่อไปการทำงานของกองพัสดุนะครับผมจะ พยายามยึดไทม์ไลน์ให้มากที่สุด นะครับโดยเฉพาะงานที่เป็นนโยบายเป็นงานที่เป็นอำนาจของกรมนะครับถ้าท่านไม่เข้าตามตามไลน์ไทม์ไลน์นี้ท่านจะต้องไปต่อคิวหลังเลย นะฮะจะไม่มีการแทรกคิวแล้ว นะครับถ้าไม่มีเหตุผลอันความจำเป็นเร่งด่วนนโยบายนโยบายอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น ทุกคน ทุกท่านนะครับพยายามฟังให้ดีแล้วก็พยายาม เ, เรียกสมาชิกมาทำความเข้าใจโดยเฉพาะ หัวหน้าฝ่ายหัวหน้างาน
สุดเร่งสุดเลย
ผอ.โครงการของท่าน นะครับท่านจะต้องถ่ายทอดให้เขารู้เรื่อง จะสังเกตว่า หลายๆครั้งที่กองพัสดุเรียก ประชุมเชิญประชุมก็แล้วแต่ จะไม่มี ผู้บังคับบัญชาท่านใดให้ความสำคัญมากแต่พอเราโดนปั๊บก็จะโทษเจ้าที่ของพัสดุซึ่งผม ก็เป็นคนหนึ่งที่ ตอนนี้ต้องทำหน้าที่นี้ ก็รู้สึก
เร่งสุดหมดแล้วครับ
เสียใจแล้วก็ไม่สบายใจนะครับที่
อ๋อจอใหม่
ทำไม เรื่องต่างๆที่ที่จะต้องดำเนินการเนี่ยเป็นชีวิตจิตใจที่ท่านจะต้องดำรงชีวิตอยู่แต่ปรากฏว่า ไม่เข้ามาช่วยดูแลมาช่วยกำกับนะครับ สำหรับเจ้าที่ของกองพัสดุเองนะครับโดยเฉพาะส่วนจัดหาถ้าวันนี้ไม่เข้าห้องประชุม นะครับมีเรื่อง มีเรื่องนะครับปิดห้องไปเลยปิดห้องทำงานไปเลยแล้วเชิญมาให้หมด นะให้เวลาอีกสิบห้านาที นะครับเฉพาะส่วนจัดหานะครับ เพราะเป็นส่วนสำคัญที่เริ่มต้น สำหรับสำนักกองอื่นก็แล้วแต่บุญแต่กรรมนะครับ วันนี้แรง
กระดาษ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเขียนยังไง
<laughs> นะคะจะงงว่า
เออ
อันนี้
มีคนแซวเลย ครับ เราจำเป็นที่จะต้องเข้มงวดแล้วก็ แล้วก็ รัดเข็มขัดมากขึ้นสำหรับเจ้าที่ของพวกเรานะครับ หลายสำนักกองนะครับส่งเรื่อง มาปรึกษา ส่งเรื่อง มาให้กองพัสดุดำเนินการโดยเฉพาะส่วนกลางผมแปลกใจมากบอกว่า ไม่มีเจ้าหน้าที่อย่างที่คุณอธิวัฒน์บอก ไม่มีเจ้าหน้าที่
ได้สำนัก
นะ ทุกสำนักกองมีเจ้าหน้าที่หมด นะแต่เวลาเชิญมาฟังอบรมไม่มา แล้ว ว่าถึงเวลาก็บอกว่าให้กองพัสดุดำเนินการให้ทีเพราะเป็นกองที่มีความชำนาญการเชี่ยวชาญมันไม่ใช่ เราต้องปฏิบัติตามคำสั่ง คำสั่งอะไรคำสั่งที่มอบอำนาจให้กับทุกสำนักกองนะครับท่านพยายามอ่านคำสั่งให้ดียิ่งตอนนี้มีคำสั่งมอบอำนาจที่ต่ำกว่าห้าสิบล้านดำเนินการในการ ลดงดค่าปรับแก้ไขสัญญาลงไปที่สำนักกองต่างๆยิ่งเป็นภาระที่ท่านต้องระมัดระวัง นะครับกองพัสดุพยายามที่จะถ่ายทอดเรื่องนี้ให้ให้พวกท่าน ได้เข้าใจ นะครับ เรื่องของแบบฟอร์มต่างๆตอนนี้พยายามจะเปลี่ยนให้มันเป็นแบบเดียวกันนี่เมื่อวานผมก็ได้เซ็น หนังสือเวียนไป เกี่ยวกับแบบฟอร์มการตรวจรับต่างๆแบบฟอร์มที่ใช้ในการ ตรวจรับพัสดุนะครับ ซึ่งจะให้ใช้ให้เหมือนกันให้หมด จะได้ไม่มีข้อโต้แย้ง นะครับ เรื่องไทม์ไลน์นี่พูดไปแล้วถ้าเข้าไม่ตามเวลาท่านไปต่อคิวหลังนะครับเพราะต้องให้คนที่เขาทำตามไลน์ณขณะนี้นะครับเลยมาสิบเดี๋ยววันนี้วันที่แปด นะแปดวันแล้วเนี่ย มันต้อง มีแผนปฏิจ้างที่ชัดเจนแล้วแต่ปรากฏว่าแต่ปรากฏว่า มีเข้ามาแบบหลอมๆแหลมๆนะครับโดยเฉพาะที่อยู่หน้า